สวัสดีครับ พบกับ The Next Now ใน EP 8 นะครับ เรายังอยู่ในการพูดถึง Well living balance หรือการสร้าง สมดุลของการใช้ชีวิตเพื่อให้เรา ปราศจากความกังวลในความคิดนะเพื่อเราสามารถที่จะให้เราทำงานหรือทำสิ่งที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันอย่าง มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีก็คือเราอยู่กับปัจจุบันขณะและ สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับปัจจุบันขณะได้อย่างเป็นปัจจุบันจริงๆนะครับ นั้นตรงนี้เองเรากำลังพูดเรื่องของ การสร้างให้ สมดุลของเราเนี่ยอยู่ในจุดที่เรารู้ว่าเรากำลังเดินอยู่ในสมดุลแบบไหนและ กำลังมุ่งหน้าไปสู่ทิศทางของความสมดุลในรูปแบบแบบไหน นะครับ สมดุลชีวิตนั้นเนี่ย เมื่อตอนที่แล้วเราพูดถึงส่วนของความสุขกายสุขใจไปแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาพูดลงมาในส่วนที่เกี่ยวข้องกันโดยตรง ก็คือวิถีชีวิต วิถีชีวิตเนี่ยโดยมากแล้วจะมอบความพึงพอใจให้กับเรา และมีผลกระทบกับความสุขกายสุขใจของเราโดยตรง ถ้าเรามีวิถีชีวิตที่ทำให้ร่างกายของเรานั้นแย่นะครับที่เรานั่งทำงานวันละ8 ชั่วโมงแล้วเรายังนั่งอยู่บนรถติดๆอีกวันละไปกลับ 3-4 ชั่วโมง แน่นอนวิถีชีวิตแบบนั้นก็จะทำให้เรา มีร่างกายที่ เจ็บป่วยได้ วิถีชีวิตในการกินอยู่แล้วการใช้ชีวิต เวลาพักผ่อนเราเนี่ยนะล้วนเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับความสุขกายสุขใจ เราเลือกของเข้ามาในชีวิตก็จะมีผลเกี่ยวข้องโดยตรงกับความสุขกายสุขใจ แต่และแน่นอนวิถีชีวิตเนี่ยมันได้มาจาก สภาพสังคมที่เราอยู่และสิ่งแวดล้อมที่เรา เกี่ยวข้อง เช่น เราอยู่ชานเมืองอันนี้เป็นสิ่งแวดล้อมนะเราอยู่กลางเมืองคอนโดอันนี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง เราอยู่ในห้องเช่านะบ้านกับที่ทำงานเราห่างกันแค่ไหนเหล่านี้ เป็นปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมที่จะมากระทบกับวิถีชีวิตเพื่อนฝูงอันนี้จะเป็นสังคม สังคมนี้ทั้งในแง่ของ สังคมออนไลน์และออฟไลน์นะครับเรามีสังคมปฏิสัมพันธ์กับสังคมแบบไหน สังคมก็จะเป็นตัวโน้มน้าวเรา นะไปสู่วิถีชีวิตในรูปแบบที่สังคมเหล่านั้น เป็นกัน เพราะฉะนั้นเหล่านี้จะมีผลกระทบเป็นตัวก่อกำเนิดแล้วก็กระทบกับวิถีชีวิตของเราในขณะเดียวกันวิถีชีวิตของเรา ก็จะกระทบกับรายได้และรายจ่าย ถ้าเรามีวิถีชีวิตแบบ พึ่งตัวเองนะฮะ เราก็จะมีรายจ่ายที่ลดลง ถ้าเรามีวิถีชีวิตประเภทว่าทุกอย่างต้องซื้อ เนี่ยตั้งแต่เช้าจดเย็นค่ำยันเข้านอนนะทุกอย่างเราต้องจับจ่ายเอาทั้งนั้นเลยเราไม่ทำอะไรเองเลย นะ เราก็ต้องมีรายจ่ายสูง รายจ่ายที่สูงก็ทำให้เราจะต้อง มีรายได้ที่สูง นะมันก็จะพันกันอย่างนี้ วิถีชีวิตนะถ้าสังคมที่เราเลือกอยู่เขาโอ้โหขับรถหรู ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมแน่นอนมันก็จะกระทบกับวิถีชีวิตของเรา กระทบกับรายจ่ายและกระทบกับช่องทางในการหารายได้ของเรา ทั้งหมดเนี่ยในการทำ balance มันไม่ได้บอกว่าใครจะต้องเลือกอย่างไรแต่ละคนเนี่ยแล้วแต่นะครับศักยภาพแล้วแต่ สังคมแล้วแต่สิ่งแวดล้อมแล้วแต่ครอบครัวฐานะที่เกิดมาแล้วแต่ อะไรหลายๆอย่างนั้นตัวชี้วัดมันไม่ได้อยู่ที่ว่าอะไร แต่มันอยู่ที่สมดุลหรือไม่ สมดุลแปลว่าอะไรแปลว่ามันคงอยู่อย่างนี้ไปได้ตลอด ถ้าอะไรที่เป็นวิถีชีวิตที่ท่านเป็นอยู่ในปัจจุบันและบอกตัวเองได้ว่าโอ๊ย เป็นอย่างนี้ไปได้จนตายนะครับอันนั้นก็คือท่านอยู่ในจุดที่สมดุลดีแล้วนะครับก็ ไม่ได้มีอะไร จะปรับเปลี่ยนยกระดับวิถีชีวิตก็ได้อีกเหมือนกัน แต่ก็ใช้แนวคิดเดียวกันคือมันสมดุลดีแล้วหรือยังนะแต่ถ้าไม่สมดุลแปลว่าอะไร ไม่มีอะไรรับประกันได้เลยว่า จะเป็นอย่างนี้ไปได้ตลอด อันนั้นนะครับต้องเริ่มคิดแล้วว่าเราจะจัดสมดุล ของเราใหม่อย่างไร เพราะฉะนั้น กระบวนการในการจัดสมดุลของวิถีชีวิตเนี่ยมันคือกระบวนการที่เราจะต้องคิดสร้างทำนะ เส้นทางที่เราจะ ดำเนินชีวิตของเราชีวิตของเราก็คือประกอบไปด้วยกายและจิตใจของเราเนี่ย ไปอย่างไร เราต้องมองเห็นเส้นทางว่า มันเป็นแบบเนี้ยไปได้ตลอดและเรารู้สึกมั่นคง ที่ มั่นใจว่าจะเป็นแบบนี้ไปได้ตลอดนั่นหมายความว่าเราไม่ได้ฝากความหวังไว้กับใคร เรารู้สึกมั่นคงด้วยตัวเราเองจริงๆว่าเราสามารถใช้ชีวิตแบบนี้ไปได้ตลอดเราสามารถสร้างคุณค่ากับผู้อื่นมากพอที่จะมีรายได้มากพอที่จะมาคบค่าใช้จ่าย มากพอที่ทำให้เรามีวิถีชีวิตที่ดีพอรูปแบบชีวิตที่เราชอบ มีสังคมที่เรารักมีสิ่งแวดล้อมที่เราพอใจ ทั้งหมดถ้าสัมพันธ์กันอยู่ในจุดที่สมดุลคือเรารู้สึกว่าแน่ๆเราทำอย่างเงี้ยไปได้แล้วเราก็จะมีชีวิตที่เรามีความสุขและพึงพอใจอย่างเงี้ยไปได้ตลอด นั่นคือเราได้อยู่ในจุดที่สมดุลนะครับและทั้งหมดทั้งสิ้น สิ่งสำคัญมากๆคือต้องให้แน่ใจว่าการเลือกและการตัดสินใจในการสร้าง สมดุลของวิถีชีวิตและ การดำเนินชีวิตของเรานั้นน่ะมันมาจากตัวเราเองจริงๆนั่นคือเราต้องรู้ความปรารถนาของเราเอง เราต้องรู้ว่าตัวเราเองต้องการอะไร ซึ่งการรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องกลับเข้าไปทำงานกับภายในตัวเราต้องถามตัวเราเอง เราต้อง เช็คให้ดีว่า สิ่งที่ฝังอยู่ในตัวเรา ถ้าเราหย่อนอะไรบางอย่างเข้าไปมันจะกระทบก่อให้เกิดอารมณ์และความรู้สึกพึงพอใจ ถ้าเราหย่อนอะไรบางอย่างเข้าไปในตัวเรา มันจะกระทบก่อให้เกิดอารมณ์และความรู้สึกที่ไม่พอใจ ตรงนั้นเองเนี่ยคือการรู้ที่ว่าทำให้เราเข้าใจว่า เราต้องการอะไรจากนั้นเราค่อยๆตรวจสอบแบบนี้ แล้วเรารู้ว่าอ๋อตัวเราเอง เรามีปฏิสัมพันธ์กับเรื่องใดยังไงแล้วนี่คือสิ่งที่ตัวเราเองภาคภูมิใจและพอใจ ซึ่งแน่นอนตัวเราเองมันไม่ได้ก่อกำเนิดโดย อยู่ๆก็เกิดขึ้นมันมีเหตุและปัจจัยในการเกิดขึ้นนะครับซึ่งผมก็จะพูดเรื่องนี้ไว้ใน Being Greater เข้าไปติดตามได้ มันถูกก่อกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่เราเกิดจนถึงวันนี้ แต่เราก็สามารถเข้าไปปรับเปลี่ยนมันได้ไหมได้ต้องฝึกฝนนะครับแล้วก็มีหลายแนวทางในการฝึกฝนที่จะเข้าใจตัวเองและรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและสลายความต้องการบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ แล้วเรารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นความต้องการที่ไม่ก่อเกิดคุณค่าใดๆกับร่างกายและจิตใจ เราก็สามารถที่จะสลายมันได้ แต่ต้องฝึกฝนในบางอย่างที่ถ้ามันเป็นความต้องการหรือเป็นความปรารถนาที่ฝังอยู่แต่ ทำให้เราแย่ลงทุกวันทุกวันแต่ขณะเดียวกันเราก็สลายมันไปไม่ได้ถ้าใครอยู่ในจุดเนี้ย อันนี้ต้องรีบนะครับที่จะฝึกที่ทำให้ตัวเองรู้และเข้าใจ แล้วก็สลายสิ่งที่ไม่มีคุณค่าออกไปความปรารถนาที่ไร้ค่านั้น ต้องสลายมันออกไปเหลือคงไว้แต่ความปรารถนาในด้านที่ทำให้ร่างกายและจิตใจและสังคมที่เราอยู่นั้นดีขึ้น ทีนี้พอเรารู้แล้วนะครับ เราก็จะต้องเลือกสิ่งที่จะทำให้ ไลฟ์วิถีชีวิตของเราเนี่ย มีความสมดุลของร่างกายและจิตใจแน่นอนทั้งสองสิ่งนี้ประสานกันนะครับ <coughs> มันจะต้องประสานกันอย่างมีพลังและเป็นธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติจะทำให้มันอยู่ได้อย่างยั่งยืน คือมนุษย์เราก่อกำเนิดจากธรรมชาติและคงอยู่ด้วยธรรมชาติเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นวิถีชีวิตที่ห่างไกลจาก การอ้างอิงกลับไปสู่ธรรมชาตินั้นเนี่ย มนุษย์ไม่มีความสามารถหรอกครับที่จะ รักษามันไว้ได้อย่างตลอดรอดฝั่ง ถ้าท่านอายุมากๆมันอาจจะโอเค อาจจะรักษาไว้ได้ต่อตลอดระยะเวลาอีกสัก100 ปีนะ <coughs> แต่สำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆมันอาจจะไม่สามารถมนุษย์เราอาจจะไม่สามารถรักษาสิ่งที่สร้างขึ้นนั้น ให้คงอยู่อย่างนั้นไปได้ตลอด เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย สิ่งที่ยั่งยืนกว่านั้นก็คือ สมดุลของสิ่งที่เป็นอยู่จริง นั่นคือสมดุลของธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าเราอิงกับสิ่งนั้นเนี่ย จริงๆเราได้รับการดูแลจากธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าร่างกายของเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ <coughs> ความรู้สึกนึกคิดและจิตใจของเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นทั้งหมดมันดูแลกันเองอยู่แล้วแค่เราไปยุ่งกับมันให้น้อยหน่อย พยายามทำวิถีชีวิตที่เราพอใจให้อิงกับความเป็นธรรมชาติและรักษาสมดุลของธรรมชาติ ก็จะมีค่าเท่ากับเรารักษาสมดุลของวิถีชีวิตของเราเองต่อไปด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเลือก วิถีชีวิตที่เราพึงพอใจเนี่ย ถ้าเราลองสังเกตดีๆนะครับว่า มันเป็นการเลือกจาก reference ที่เราประทับใจ นั้นตั้งแต่เด็กเราถูกฝังมายังไงเราถูกปลูกฝังมายังไง เราก็จะมีแนวโน้มที่ จะเลือกวิถีชีวิตที่ตรงกับความพึงพอใจของเราในรูปแบบแบบนั้น ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันมีอะไรผิดหรือมีอะไรถูกนะครับที่จะเลือกแบบไหนตราบใดที่ สมดุลเกิดขึ้นได้ <coughs> บางคนอาจจะสมดุลแบบนี้ได้ไปตลอดชีวิตเลย นะฮะ ก็ไม่รู้สิก็เกิดมาบ้านก็เป็นแบบเนี้ย นะทุกอย่างก็อย่างเงี้ยงั้น จะยังไงจะ ให้ไปปรับเปลี่ยนทำไมก็ในเมื่อทุกอย่างก็ยังคงอยู่อย่างนี้แล้วก็มั่นใจแน่ๆเลยว่าเป็นอย่างนี้ไปได้ตลอดนะฮะ งั้นตรงนั้นเองก็โอเคนะครับ หรือบางคนจะ มองสมดุลแบบอิงธรรมชาติมากขึ้นนะครับการใช้ชีวิต อันนี้เองเนี่ย ก็ได้อีกเหมือนกันถ้ามีความสามารถมีทักษะและมีความรู้มากพอที่จะฝึกฝนตัวเองที่จะอิงกับสมดุลธรรมชาติสังเกตนะครับว่า ยิ่งเราอิงกับสมดุลที่เราใช้ธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องมากเท่าไหร่ ตรงนั้นเองเนี่ย สมดุลชีวิตอันนั้นเนี่ยก็จะมีความ น้อยในความที่จะต้องการ การ action มาก น้อยลงครับ เราจะต้อง action น้อยลงเวลาเราอยู่กับธรรมชาติเพราะธรรมชาติดูแลเรา เพราะฉะนั้นเองเราอาจจะเห็นชีวิตที่เรียบง่ายในการที่อยู่กับสมดุลของธรรมชาติ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราฉลาดพอแล้วมีความรู้มีทักษะมากพอที่ดึงคืนผมใช้คำว่าดึงคืนนะครับ สิ่งที่เคยถูกริดรอนออกไปจากทักษะในการมีชีวิตหรือการใช้ชีวิต กลับมาได้ด้วยตัวเราเอง และเราประสานทักษะเหล่านั้นเข้ากับการใช้ชีวิตที่เป็นรูปแบบที่อิงกับธรรมชาติผมว่าอันนี้น่าสนใจที่จะทำให้เราสามารถมี วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ที่เราพอใจ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ใช้ธรรมชาติเป็นตัวเกื้อหนุนให้มันเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะปลูกพืชที่จะทานเอง และเรารู้ทักษะในการทำอาหารที่อร่อยมากๆนะ เรารู้ทักษะในการทำเนยจากพืชเรารู้ทักษะในการทำขนมปังที่อร่อยมากๆนะ เราอาจจะ sourcing กับกลุ่มที่มีวิถีชีวิตใกล้ๆกันและ เราสนุกกับการมีวิถีชีวิตในการสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น ตรงนี้เองเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าเราได้ของที่ดีกับร่างกายและในขณะเดียวกัน เราก็ได้ฝึกทักษะต่างๆด้วย และความยั่งยืนอันนี้ก็จะอยู่กับเราตราบเท่าที่วัตถุดิบเหล่านี้มันยังโตขึ้นมาบนโลกใบนี้ได้ เห็นไหมครับว่าตรงนี้มันมีความยั่งยืนและมั่นคง ลองดูอีกด้านหนึ่ง เราอาจจะบอกว่าวิถีชีวิตแบบนี้เราสมดุลได้ แต่เราอาจจะลืมมองสมดุลทางด้านความสุขกาย หรือสุขภาพกาย หลายครั้งอาหารที่เราซื้อในราคาแพงๆเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นนะว่าจะต้องดี ในด้านของความเป็นธรรมชาติและสุขภาพกายที่ดีจริงๆ เราตรวจสอบยากมากในโลกวันนี้ว่า ทุกอย่างทำมายังไงและมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยความมั่นใจในทุกครั้งที่เราจ่ายเงินว่าเราได้ของที่ดีต่อ แน่นอนเราจะสุขใจนะแต่สุขกายในระยะยาวมันจริงไหม การนั่งอยู่บน ความ หรูหราสง่างามเนี่ยมันให้ความ ดีต่อกระดูกทุกข้อจริงไหม มันทำให้กล้ามเนื้อของเรามีความมั่นคงทาง กายภาพจริงไหมเหล่านี้เป็นคำถามที่ควรจะตั้งนะครับเพราะว่า ลักษณะของวิถีชีวิตอย่างที่เรียนนะมันเป็นแค่ reference นะ ที่เรามีแรงบันดาลใจ reference บางอย่างเนี่ย เกิดตั้งแต่อดีตเป็นร้อยๆปีเลยนะครับ แต่มันยังคงอยู่เพราะมันสร้างธุรกิจมันสร้างอุตสาหกรรม แต่ reference เหล่านั้นเนี่ยหลายๆอันก็พิสูจน์แล้วว่ามันไม่ได้ให้คุณค่าที่แท้จริง เพราะฉะนั้น ถ้าเราติดอยู่กับ reference เหล่านั้นแล้วไม่เข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของสิ่งที่เรากำลังเลือกเข้ามาสู่วิถีชีวิตโดยไม่รู้ตัวนะสมดุลชีวิตเราอาจจะเสียโดยไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็อาจจะ เกินที่จะดึงกลับมาสู่จุดสมดุลแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยโลกวันนี้เราคงต้องเข้าใจศึกษา นะ majority สำคัญคือเราต้องรักษาไลฟ์สไตล์ของเราให้มันมี สุขภาวะที่ดีนะมีความ healthy lifestyle จากนั้นเข้าใจเหตุปัจจัยทั้งหมดที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องและเลือกในสิ่งที่เราดูแลตัวเราเองได้อย่างแน่นอนและมั่นคงและมั่นใจ และอิงกับสิ่งที่มันสามารถกำเนิดเกิดใหม่ได้โดยธรรมชาติ นะครับ เพราะฉะนั้น ระยะเวลาในการไต่ก็แล้วแต่คนนะว่าจะไต่ไปจุดสมดุลในการปรับ curve เนี่ยให้ balance ยังไงถ้าท่านยังอยู่ในจุดที่ ยังไม่แน่ไม่รู้เลยว่ามันจะสมดุลเมื่อไหร่ตรงนั้นก็ต้องรีบวางนะครับอาจจะลดลงไหมลดระดับ เพดานบินลงไหมจะได้ปรับจุดสมดุลได้เร็วขึ้น ได้ง่ายขึ้นจากนั้นค่อยๆขยับพอเราได้จุดสมดุลที่เราพอใจแล้ว ค่อยๆขยับขึ้นก็ได้ครับปีละนิดปีละหน่อยตราบใดที่เรายังรักษาความสมดุลก็คือความมั่นใจในการเกิดซ้ำของสภาวะที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ที่เราพอใจเนี่ยมันเกิดซ้ำได้แน่ๆเราแน่ใจ ไม่มีความรู้สึกเลยว่าถ้าเหตุปัจจัยบางอย่างลองนึกเป็น เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่มันจะทำให้เหตุปัจจัยมันหายไป เราไม่สามารถสร้างสภาวะ นี้เกิดขึ้นได้มีอะไรบ้างถ้ายิ่งน้อยถ้าเหลือน้อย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  เราจะยิ่งอยู่ในวิถีชีวิตที่เรียกว่าโอกาส ที่จะ ล้มเหลวเนี่ยน้อยมากๆหรือต่ำมากๆงั้นจุดสมดุลที่พอใจยิ่งต่ำเท่าไหร่ยิ่งดี นะครับ <coughs> จากนั้นเราจะเล่นเกมไหนเพื่อหวือหวาบ้างในบางครั้งคราวอันนี้ไม่ได้ผิดอะไรนะเป็นการสนุกกับชีวิตนะครับ โอเค วิถีชีวิตนะฮะ ข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่สามารถเติมเต็มได้จากการที่เราไปจำใครมานะเราเป็นได้รับแรงบันดาลใจจากคนอื่น เราไม่ได้พิจารณาว่ามันมีคุณค่าต่อเราจริงๆไหม ไปจำมาแล้วก็มุ่งแสวงหาอันเนี้ยน่ากลัวนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการเลือกจากตัวเราเองงั้นถ้าเขาบอกใหม่เราก็เปลี่ยนอีก ปีนี้เขาบอกว่าต้องอย่างนี้ต้องใช้ชีวิตแบบนี้ต้องมี รถตู้1คันรถสปอร์ต1คัน SUV 1คัน บิ๊กไบค์1คัน นะปีหน้าเขาบอกใหม่นะฮะ เขาก็จะคนที่ทำธุรกิจเขาก็จะบอกกับเราอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกกับเราได้ทุกปีแหละฮะ ว่าต้องใส่เสื้อผ้าแบบไหนกระเป๋าแบบไหนในปีหน้าผมทรงไหน แต่ถ้าเราไม่ได้รู้จริงๆว่าอะไรเหมาะกับเราเราต้องการอะไรจริงๆเราวิ่งตามเขาว่ามาเนี่ย เขาว่าเราต้องการอะไรเขาว่าอะไรจะทำให้เราพอใจเขาว่าอะไรทำให้เราไม่พอใจ เขาว่าเขาว่าเขาว่าอันนี้ก็คือ เราจะใช้ชีวิตกับการวิ่งตามหา อะไรบางอย่างซึ่งจะไม่พบกับจุดสมดุล เราก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าจะตามไปถึงเมื่อไหร่จะหยุดได้เมื่อไหร่ ถ้า พบจุดสมดุลของตัวเองเมื่อไหร่เราก็สามารถหยุดแล้วก็ดำเนินตามวิถีชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเราเองจำเป็นที่จะต้องฝึกนะการรับรู้ของเรานะผมจะพูดเรื่องนี้ไว้ใน Being Creator นะเข้าไปดูได้ ฝึกการรับรู้ของเราฝึก นะที่จะมี perception ที่ถูกต้องกับสิ่งต่างๆอย่างเป็นจริงเชื่อในสิ่งที่เป็นจริงมีประสบการณ์จริงๆกับสิ่งที่เป็นจริงจริงๆนะ จากนั้น มีความจริงที่เป็นจริง รับรู้ทุกอย่างอย่างเป็นจริง เราก็จะเริ่มมีทักษะในการฝึกทักษะสามารถฝึกทักษะในการใช้ชีวิต แบบที่เรารักได้มีความรู้ที่เราสามารถหามา ใน การใช้ชีวิตอย่างที่เรารักได้ ไม่มีอะไรนะครับที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วมนุษย์อีกคนเนี่ย ทำไม่ได้ถ้าฝึกฝนเพียงพอ โอเคอาจจะไม่เหมือนกัน 100% แต่ทำได้แน่นอนในระดับที่เราพอใจเนี่ยทำได้แน่นอน เพราะฉะนั้น เราต้อง เริ่มเปิดที่จะให้ตัวเราเองเนี่ยรับรู้ความเป็นจริงมากขึ้นและ มี memory ของทักษะและองค์ความรู้ที่ เราสามารถนำมาใช้ในการสร้างวิถีชีวิตของเราให้เป็นไปอย่างสมดุล ในสิ่งที่ เราพอใจได้ นั้น <coughs> การบริหารนะครับกำหนดวิถีชีวิตคือการบริหารจัดการใน curve เหล่านี้นะครับที่เกี่ยวข้อง ทั้งในด้านการรับรู้ perception ในสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราว่าความเป็นจริงที่แท้จริงของสิ่งนั้นคืออะไร ความคาดหวังต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราและ รับรู้ประสบการณ์ที่เรากำลังประสบอยู่ รับรู้ ประสบการณ์ที่เรากำลังประสบอยู่ เพราะฉะนั้น เราต้องบริหารจัดการเส้นทางเหล่านี้ทั้ง3เส้นให้มันเจอกันในจุดที่เราพอใจ เรามี perception แค่ไหน ก็คือเรารับรู้อะไรได้มากน้อยแค่ไหน เราก็มีความคาดหวัง ในระดับที่เราสามารถสร้างประสบการณ์นั้นให้เกิดขึ้นอย่างมั่นคงได้ อันนี้เราก็จะมีความสุข แต่ถ้าเรารับรู้ได้มากขึ้น เรารับรู้อะไรต่างๆได้มากขึ้น และเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักกับชีวิต แต่เรามีประสบการณ์ บางอย่างที่ทำให้เรา เกิดความรู้สึก ที่ดี ตรงนี้เองเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกที่ดีโดยทันที เพราะว่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ได้ มันเกินกว่าสิ่งที่เราคาดหวังในชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งเพดานและความคาดหวังเอาไว้ต่ำสักนิดหนึ่งแต่ขณะเดียวกันฝึกฝน การรับรู้และการมี perception ต่อความเป็นจริง ที่ถูกต้องในเรื่องต่างๆอย่างละเอียดและลึกซึ้งเนี่ยตรงนี้จะคือข้อได้เปรียบ เราจะอยู่กับความ ปิติตลอดเวลาไม่มีความคาดหวังแต่มันมีประสบการณ์ ซึ่งเกิดจากการเชื่อมโยงและรับรู้สิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งอันนี้เองนะครับสภาวะของความปิติอันเนี้ยจะทำให้เรารู้สึกเป็นสุขเกินกว่าความสุขนะคือ เราจะรู้สึกฟินเวอร์ นั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ฟินได้เพราะเราไม่ได้คาดหวังอะไรนะแต่เราได้รับรู้ประสบการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันนั้น แต่ขณะเดียวกันถ้าเรามี perception ของอะไรสักอย่างนะ และ เรามีความคาดหวังที่เกินเลยไปกว่าเราจะประสบการณ์ที่เรามีอยู่ คือเราไม่สามารถรับรู้ประสบการณ์ตรงนั้นได้ แต่เรามี perception ว่าสิ่งนั้นมีอยู่ ตรงนั้นมีอยู่อาจจะเกิดจากการ รู้มาจากคนอื่นบอกมาหรืออะไรต่างๆ ตรงเนี้ยจะทำให้เกิดความรู้สึกทุกข์ใจขึ้นทันที แต่ขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งนะครับ เรามาดูกันอีกส่วนหนึ่ง เราไม่ค่อยมี perception หรือเรารับรู้เรื่องราวเหล่านั้นไม่ได้ แต่เราดันไปเชื่อความคาดหวังที่คนอื่นมอบมาให้ เช่น เขาก็จะพูดบอกเราว่าให้เรามีความคาดหวังอย่างนี้กับชีวิต คาดหวังอย่างนั้นกับชีวิต ตรงนั้นเองเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากที่จะ กระเสือกกระสนดิ้นรนนะเพื่อที่จะให้ได้รับประสบการณ์ ตามที่เราคาดหวังและสังเกตนิดนึงตรงนี้ เวลาเราไปตามทิศทางนี้นะครับ ทิศทางที่เราไม่ได้มีการรับรู้ perception ที่แท้จริงเกี่ยวกับสิ่งนั้นแล้วเราวิ่งไปตามความคาดหวังที่คนอื่นมอบมาให้ เมื่อเราถึงจุดที่ ไปรับประสบการณ์นั้นจริงๆ ไปมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งนั้นจริงๆ บางทีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้รับประสบการณ์นั้น มันเหมือนกับ ไม่เห็นมีอะไรเลย จริงเหรอมันยังไม่เห็นเกิดอะไรขึ้น นั่นก็คือว่า เรายังไม่ได้ฝึกตัวเองให้เราสามารถที่จะรับรู้สิ่งเหล่านั้นได้ เรายังไม่สามารถ ให้ระบบร่างกายของเรามี perception ที่ สามารถที่จะรับรู้ความเป็นจริงของสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย ถ้าเราไปเชื่อ แล้วก็ไปเชื่อตามความคาดหวังที่คนอื่นมอบมา อาจจะพาเราไปสู่การหลง แล้วเราก็ กลายเป็นเหมือนกับมี perception เทียมเกิดขึ้น แล้วเราก็ เข้าใจว่านั่นคือ perception จริงๆของความเป็นจริงจริงๆที่เกิดขึ้น ตรงนี้ก็จะอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบริหารจัดการ3เส้นนี้อย่างรู้เท่าทันแล้วก็เข้าใจว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นกับเราในช่วงเวลาไหน สิ่งที่เราต้องฝึกฝนตัวเองก็คือ การรับรู้นะในโลกที่เกิดขึ้น และเชื่อมั่นมาทางฝั่งสีฟ้านะเชื่อมั่นจนเกิดความเป็นจริง แล้วก็ให้มัน ไหลเข้าไปฝังอยู่ในตัวเรา จากนั้นเขาก็จะทำหน้าที่เป็น perception เพื่อ ขยายขอบเขตการรับรู้แล้วก็เกิดการรับรู้โดยอัตโนมัติเกิดขึ้นกับเรา ขณะเดียวกัน ก็จะขยายขอบเขตให้เรารับรู้องค์ความรู้ต่างๆและทักษะ skill perception จะเป็นตัวขยายขอบเขต ทำให้เราสามารถรับรู้ทักษะ skill ต่างๆเข้ามาจดจำในร่างกายของเราได้ นั้นตรงนี้เองเนี่ย ถ้าเราบริหาร perception ของเราต่อความเป็นจริงในสิ่งต่างๆแล้วพยายามดึงความคาดหวังในด้านต่างๆนะครับให้น้อยเข้าไว้ เราก็จะเริ่มมีประสบการณ์ที่มีความสุขมีความปิติตราบใดก็ตามที่ ประสบการณ์นั้นที่เกิดขึ้นต่ำกว่าความคาดหวังนะเราจะมีความไม่ปิติก็สุขอยู่เสมอ ถ้าเทียบเท่าอย่างน้อยก็สุขนะ ถ้าประสบการณ์ที่กำลังเป็นอยู่มันมากกว่าความคาดหวัง นะก็จะเกิดความปิติ ฟินคือเกิดขึ้น ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ย นะ ไม่ว่าจะอยู่ในโดเมนไหนนะพยายามรักษา curve ในระดับนี้ดีที่สุดนะ อันนี้ก็คือเราพบกับโอเค ปลดตัวเองออกไปจากความทุกข์ได้นะทุกอย่างดึงเข้ามาเจอกันได้ อันนี้ก็คือต้องใช้ effort พอสมควรแต่ก็ได้ความสุขเกิดขึ้น แต่ตรงนี้จะไม่มี effort นะครับเราสามารถลอยๆอยู่ได้แล้วเราก็ ฝึก perception ของเรา ขณะเดียวกันเราก็จะ experience ไปเรื่อย experience อะไรต่างๆไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้มีความคาดหวังใดๆ เอาละฮะ เริ่มเข้าใจ วิธีการในการวางแผนและการกำหนดและตัวชี้วัด เส้นทางของการสร้างวิถีชีวิต ซึ่ง นะฮะจากนี้เองเนี่ยพอเราเริ่มสร้างวิถีชีวิตของเราได้ สังคมเราจะเปลี่ยนนะครับ เราจะเริ่มพัฒนาสิ่งแวดล้อมของเราให้เปลี่ยนไป เราจะย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน จัดห้องใหม่ จัดบ้านใหม่ มันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะเรา เริ่มพยายามที่จะสร้าง เส้นทางของวิถีชีวิตของเราให้เป็นไปตามความสมดุลที่เกิดขึ้น ก่อให้เกิดความสุขกายสุขใจ และให้สมดุลกับ ฐานรายได้ และก่อให้เกิด รายจ่ายให้ balance และสมดุล โอเคครับ ก็ติดตามส่องแสงสู่สังคมและช่องทางต่างๆที่สอดคล้องกันเหล่านี้ได้นะในลิงก์ด้านล่างทั้งใน Facebook และ YouTube สำหรับวันนี้สวัสดีครับ